ปีมะโรง มังกรแห่งบารมีและความรุ่งเรือง ปีมะโรงหรือปีมังกร เป็นนักกษัตริย์ลำดับที่ห้าในสิบสองนักกษัตริย์ มังกรคือสัตว์มงคลในตำนานที่เต็มไปด้วยบารมีความยิ่งใหญ่และพลังแห่งความรุ่งเรือง จึงถือเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและความสำเร็จ ผู้ที่เกิดปีมะโรงมักเป็นคนที่มีบุคลิกโดดเด่น มีพลังดึงดูดใจ และมักก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำได้โดยธรรมชาติ จุดแข็งคือความมั่นใจ กล้าคิด กล้าทำ และมีพลังใจเต็มเปี่ยมในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น พลังของปีมะโรงยังสะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองและชื่อเสียง เพราะมังกรไม่เพียงเป็นสัตว์แห่งพลัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคดี และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่หากพลังนี้เสียสมดุล อาจกลายเป็นความทะเยอทะยานมากเกินไป หรือการคาดหวังที่สูงเกินจริง จึงควรเสริมด้วยความอ่อนน้อม และเข้าใจผู้อื่น หากอยากเสริมพลัง ผู้ที่เกิดปีมะโรง สามารถเลือกใส่เสื้อผ้าโทนทอง แดงและน้ำเงิน เพื่อเสริมบารมี เรียกโชคลาภ และใช้สัญลักษณ์มังกรเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรุ่งเรืองแท้จริงมาจากความกล้าและลงมือทำ ดังนั้นปีมะโรงคือแรงบันดาลใจให้เราส่องประกาย พร้อมกับบารมีที่ก้าวสู่ความรุ่งเรืองอย่างสง่างาม ติดตามความเชื่อที่น่าสนใจไปพร้อมกับเติมเต็มพลังบวกได้ทุกวันที่ช่องสาระเด็กมูนะครับ